Do you feel cold and lost in desperation? You build up hope, but failure's all you've known. Remember all the sadness and frustration, and let it go. Let
ก็แล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในการรีวิว Transformer กันอีกแล้ว กันนั่นเองนะครับ เอาละ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า นี่ไงครับ ไอตัว Shockwave นะครับนะ เราจะมารีวิว Shockwave นะครับนะ อยู่ อันนี้อยู่ใน Transformers Dark of the Moon นะครับ อยู่ Studio Series ห้าสิบหก นะครับ ที่ผมชอบก็คือไอ้ส่วนนี้เลยครับเนี่ย ไอ้ไอ้ตรงส่วนนี้แหละ ไอ้เกาะตรงข้ามตรงเนี้ย นะครับนะ Shockwave ก็มีตาเดียว เนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ Autobot นะครับ และนี่นะครับนะ อืมมีการแปลงร่างประมาณประมาณ สิบเจ็ด step นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจากเมืองจีนเลยครับทุกคน อันนี้ไง Shockwave การแปลงร่างก็ สิบเจ็ด ขั้นนะครับนะ เขาก็จะแถมพวกตัวเล็กอะไรมาพวกนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่โชว์พวกตัวเล็กๆนะครับ อืม ผมขอผมไม่ผมขอไม่อนุญาตโชว์ตัวสองตัวนี้นะครับ เนี่ย ไอ้บิลลี่กับไอตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ไอพาราชูทผมขอไม่ต้องโชว์แล้วกันนะครับนะ เอาละงั้นงั้นเดี๋ยวผมก็โชว์ก็ได้นะฮะ มา พาราชูท นี่ไงไอตัวล่มอย่างนี้เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยไอพาราชูทนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนกลางร่ม เนี่ย ไอตัวเล็กอย่างนี้นะครับ ผมจำผมโชว์ก็ได้นะครับนะ เนี่ยไอตัวเล็กมันชื่อบิลลี่นะครับนะ เนี่ยผมซูมเข้าดูหน่อยนะครับนะ เนี่ยครับอืมเดี๋ยวผมเอากล่อง Shockwave ออกไปก่อนนะครับ นี่อยู่ใน Transformers Dark of the Moon นะครับนะ เอาละ ไอตัวนี้บิลลี่นะครับนะ ส่วนไอตัวนี้ก็ เป็นเอ่อไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับนะ ไอตัวเนี้ย เลื่อนพาราชูทนะครับนะโอ้ย มันเป็นเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำพาราชูทดีๆหน่อย เอาละนี่ไง อึ๊บ เนี่ยถามว่าไอ้ตรงนี้มันติดตรงไหนนะครับนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันมีรูตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้ไปติดตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยมีตรงนี้ นะครับเนี่ยมันจะมีรูนะครับเนี่ย อึ๊บเนี่ยติดเข้าละ เนี่ยติดเข้าแล้วนะครับ แล้ว Shockwave แบบว่าโอ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า เว้ยเดี๋ยวผมขอถอดตรงนี้ออกก่อนอย่านะอย่าอย่าอย่า <laughs> อ่ะเอาละ นะครับนะทุกคน นี่ไงเราติดก็ไอไอตัวคนกลางล่มแล้ว ทุกคนเนี่ย ไอสองตัวนี้ก็ ผมจำได้แต่ตัวนี้นะครับเนี่ยไอตัวเวลลี่นะครับเนี่ย เนี่ยผมจำได้แต่ตัวนี้นะครับนะ เนี่ย ผมจำได้แต่ตัวนี้เองนะครับนะ อืม ตัวมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับนะ เนี่ยตัวมันจะเล็กไปนิด นี่ตัวนี้ผมก็จำชื่อไม่ค่อยจะได้นะครับนะเนี่ย อีตัวนี้แหละครับเนี่ยให้ดูชัดๆเลย ทุกคนผมซูมใกล้หน่อยนะครับนะ อืมโอเค เห็นไหม ไอไอตัวเล็กสองตัวนี้ก็ ผมก็โชว์เนี่ยผมโชว์ละ ไอสองตัวนี้ ติดกันอีก นะครับนะเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน เออตั้งตั้งยากเย็นแล้วกัน ไม่ตั้งไม่ต้องตั้งแล้วกันไอสองตัวนี้ เดี๋ยวผมถอดเองตรงนี้ออกก่อน เนี่ยถอดออกแล้ว อืมเอาละนะครับทุกคน เอาละผมก็แบบว่านะครับ คราวนี้ผมก็ ผมจะไม่ใช้มือแปรงนะครับ คราวนี้ผมจะไม่ใช้ด้วยการแปรงด้วยมือนะครับเนี่ยผมจะใช้ไขด้วยการไขควงนะครับนะ ผมใช้ไขควงแงะออกมานะครับนะ อืมเดี๋ยววางไขควงไว้ก่อน นะครับนะ เนี่ยไอ้กล่องตรงนี้นะครับมันชื่อเมกะทอนนะครับก็อยู่ Transformers Dark of the Moon นะครับเนี่ย ครับมันก็เป็นกล่อง Dropkick นะครับอยู่ในเรื่อง Transformers Bumblebee นะครับ เอาละ อืมนะครับนะ ไอตัวบิสวิงก็ ก็เล่นอยู่ใน Transformers Bumblebee เหมือนกันนะครับนะ บิสวิงอ่ะ ก็เป็น Decepticon นะครับไอตัวบิสวิงอ่ะ แต่นี่ตัว Shockwave นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราเนี่ยครับ เนี่ย Shockwave ก็มีแค่ตาเดียวเองนะครับนะ เนี่ยดูตาดูตาใกล้ๆเลยเนี่ยนี่ไงมีแค่ตาเนี่ยมีตาเดียวเองเนี่ย ในหนังผมก็ชอบมากเลยนะผมชอบผมชอบตรงผมชอบ Shockwave ตรงนี้แหละครับ เนี่ย ตรงผมชอบ Shockwave ตรงปืนมากเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันมีนิ้วอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมีนิ้วตรงเนี้ย อืมผมชอบมากผมชอบตัวส่วนปืนมากนะครับนะ ส่วนที่ไม่ชอบก็คือเออไอตรงด้านหลังตรงนี้แหละครับเนี่ย ผมไม่ชอบตรงด้านหลังตรงนี้นะครับนะ โอ้ยจะล้มอยู่แล้ว นะครับนะ ตัว Shockwave ก็อ่ะเมืองไทยก็ขายดีนะครับนะ ผมผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนแล้วในในเมืองไทยผมเลยสั่งซื้อจากต่างประเทศไปเลยนะครับนะ ก็ว่ามันหายาก นะครับนะเนี่ยไอไอตัวเลขสามตัวก็เดี๋ยวผมวางเอาไว้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงกันบ้างนะครับนะ เนี่ยนี่ไง ขั้นแรกก็คือให้เอาหัวดันตรงนี้เข้าไปนะครับนะ ไม่สิเนี่ยเขาก็ ให้ดันหัวอย่างนี้นะครับเนี่ย ให้ดันหัวอย่างนี้นะครับ อืม ไอส่วนนี้ผมก็ ไขความมันแงะยากไงทุกคน ไอไอส่วนตรงนี้ อืมเดี๋ยวผมขอถอดไอตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ เนี่ย วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมใช้มือแงะเอาแล้วกันนะครับนะ ผมมีแรงมากพอนะครับ อืม เอาอะ แล้วถ้าแงะตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้ดึงตรงนี้มานะครับ นี่ไงให้ดึงตัวนี้ออกมานะครับ อืม เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดดีๆก่อน เดี๋ยวจัดขาดีๆนะครับ เดี๋ยวจะขาขาดีๆก่อน ส่วนใหญ่ที่จะหักมันก็ต้องเป็นตรงขาเนี่ยแหละครับ เนี่ย ไม่ข้างซ้ายก็ขวาเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้ใช้แขควง ให้ใช้ไขควงแงะตรงนี้นะครับ อย่าไปใช้มือดึงนะครับ อืม มันแน่นจริงนะครับ เนี่ย มันแน่น มันแน่นมากนะครับ เนี่ย ก็เพราะว่าที่ผมใช้ไขควงแงะไอ้ตรงส่วนขาตรงนี้แหละครับ ก็ว่าผมขี้เกียจมานั่งซ่อมนะครับ เนี่ย นี่ไง แงะได้ละ เนี่ยครับทุกคน แงะได้ละ เป็นไงทุกคน เอาละ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็ ให้ให้เนี่ย มันจะมีตรงล็อกนี้นะครับ อย่าไปแงะตรงส่วน อย่าไปแงะตรงอย่างส่วนส่วนนี้นะครับ ให้แงะตรงส่วนส่วนนี้นะครับ เนี่ยให้แงะตรงไอไอพื้นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อืม เอาอะมันอาจจะแงะยากนิดนึงนะครับนะ ไอส่วนนี้ มันแงะยากจริงนะครับนะ เอ้ย ออกแล้ว เป็นไง <laughs> ผมก็เสียวหักเหมือนกันนะครับ ไอตัวส่วนขาเนี่ย ผมเสียวหักมาก ผมเสียวหักจริงๆนะครับ อึ๊บ แล้วก็เนี่ยครับ เนี่ยก็อย่าลืมลงหมุนตรงส่วนนี้ไปนะครับ เอาไว้ข้างใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ ให้ทำขาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ให้ทำขาอย่างนี้ เออ หืม เอาละ แล้วก็ให้ทำขา ไม่สิ ก็ ก็ให้หมุนขา หมุนตรงนี้ไป ด้านนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำอย่างนี้ เมื่อตอนนั้นมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ไอ้ตรงเท้ามันอยู่อย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้นะครับ อึ๊บ มาละ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันมีรูตรงนี้ให้ ให้เข้าไปล็อกกับ เอ่อ รูตรงนี้นะครับ เนี่ยรูตรงนี้ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้นะครับ อืม ผมเชื่อว่ามันคงมองไม่เห็นหรอก นะครับ อึ๊บ ผมเชื่อว่าผมจะอธิบายไม่ค่อยใจนะครับเนี่ย อึ๊บ มา ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ข้างนี้ก็ให้มีรูตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เข้าไปล็อกกับรูตรงนี้ นะครับ อึ๊บ นี่ไงทุกคน พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วให้ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้ดันตรงนี้เข้าไปอย่างนี้ นะครับ พอเสร็จแล้ว ถ้าทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ดันตรงนี้ออกมานะครับ ไม่สิ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ดันตรงส่วนนี้มานะครับ อืมมันอาจจะเป็นรูที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากกล้องนะครับ เนี่ย ต้องแงะส่วนนี้มาด้วย ต้องต้องใช้ไขควงแงะนะครับ อย่าไปใช้มือนะครับ มันอาจจะเจ็บนิ้วก็ได้นะครับ เนี่ย ให้ใช้ไขควงแงะ ให้ใช้ไขควงแงะตรงนี้ออกมาดีกว่านะครับ เนี่ย พอได้แล้วนะครับ เนี่ย มันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะมีจุดตรงนี้ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันมองไม่เห็นหรอกนะครับ มันอาจจะเป็นรูที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยเข้าล็อกละนะครับ เข้าล็อกละ มันอาจจะโดนนี่เนี่ยอ่ะได้ละ เนี่ยครับ เนี่ยเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าไอ้ล็อกตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอกนะครับ ผมเชื่อว่ามันมองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นหรอกทุกคน เนี่ยเข้าล็อกละนะครับนะอ้าวยังไม่เข้าล็อก ผมต้องเอาให้มันเข้าล็อกไงอึ๊บ ผมก็นะครับ ผมก็พยายามจะให้มันเข้าล็อกนะ ผมต้องเอาออกจากกล้องนะครับ อ่ะ เข้าล็อก เข้าล็อกได้ละทุกคน มันเป็นรูที่มองไม่ค่อยเห็น เนี่ยครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้ ตรงนี้ต้องดึงเลย ทุกคน ข้างนี้ก็เหมือนกันเลย ข้างนี้ก็เหมือนข้างที่แล้วเลยนะครับ ก็ให้เอา อืม มันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เข้าไปล็อกกับล็อกล็อกตรงนี้นะครับ อืม มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นจริงๆนะครับ เนี่ยก็เข้าล็อกละ นะครับ โอ้ย ขาตรงขาหลุดนะครับ อึ๊บ นะครับนะ เนี่ย สำหรับตัว Shockwave นะครับ เนี่ย ยังไม่จบเท่านี้นะครับนะ เนี่ยครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้นะครับนะ สองข้างนะครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ย อธิบายอีกรอบ เนี่ย มันมีรูตรงนี้ให้เข้าไปล็อกกับตรงนี้ สองอันเลยเนี่ย มันจะมีสองอันเลยทุกคน อืม เดี๋ยวขอขอเนี่ยเราจากกล้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะ อาจจะถ้าเอาเข้าไปมาอย่างเงี้ยครับ มันประกอบยากไงทุกคน เนี่ย มันต้องเอาจากกล้องมาถึงจะง่ายหน่อยนะครับ นะครับนะ มันอาจจะง่ายหน่อย เนี่ย ทุกคนนะครับ เนี่ย ก็ให้ล็อกกับตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ โอ้ย ดอยขึ้น อืม นะครับนะ เนี่ย นี่ไง แล้วก็ ให้เสียบส่วนนี้เข้าไป ตรงล็อกนี้นะครับนะ อึ๊บ เนี่ย เนี่ย ได้ตัว Shockwave มาละทุกคน ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เวลาประกอบ Shockwave เอาละทุกคน อึ๊บ นะครับนะ หรือว่ามันอาจจะมองเห็น หรือว่ามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนะ เนี่ยครับสำหรับตัว Shockwave นะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นหุ่น บางเผื่อบางคนอาจจะทำกลับมาเป็นหุ่นไม่เป็นทุกคน บางคนก็อาจจะทำกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่เป็นนะครับ เนี่ย ให้ได้ลักษณะนี้นะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตรงนี้ขึ้นก่อน อึ๊บ อืม เนี่ยทุกคน อืม สายตรงนี้ก็วางไว้เอาไว้อย่างนี้แหละ ทุกคน เนี่ย ให้ชื่นชมกับรถตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นไง มันอาจจะต้องยาวจริงๆนะครับนะ ที่ของผม มันอาจจะต้องยาว ยาวอะครับ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยว เราจะแปลเป็นหุ่นแล้วนะครับ เนี่ย นี่ไงนะครับ ให้ให้เดินส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดึงเอ่อไอ้ตรงนี้มานะครับ อืม อืม ดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ไงทุกคน เอ๊บเนี่ย ให้ดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เวลาจะกลับมาเป็นหุ่น เนี่ย แล้วก็ ให้ดึงตรงนี้มานะครับ ดึงยากจริงทุกคน มาได้ละ พอดึงได้แล้วนะครับ ให้กดขาลงมาตรงนี้ นะครับ อึ๊บ แล้วก็ให้ดึงตรงนี้มานะครับ อึ๊บ แล้วก็ให้ทำหัวกลับมาตรงนี้นะครับ อึ๊บ มา เอาละ อึ๊บ เอาละ เอาละทุกคน อืม เนี่ย ทุกคน เอาละก็ถือว่านะครับ โอ้ย อึ๊บ แล้วก็ให้กดตรงนี้เข้าไปนะครับ อึ๊บ ผมก็จะคลิปต่อไปผมก็จะไม่ลงรีวิว shockwave นะครับ แล้วต่อไปก็ให้ให้กดตรงนี้มานะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ มันอาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะครับ เนี่ยเข้าล็อกละ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนครั้งเมื่อกี้ที่ผมโชว์เลยแหละครับ มันอาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะครับ พอดีวันนี้ผมก็หมดแรงนะครับ ผมจะไม่ถ่ายลงรีวิว shockwave แล้วนะฮะ เอาละ พอดีมือผมมันลื่นเนี่ยทุกคน เนื่องจากว่าประกอบบ่อย เอาละนะครับ เนี่ย พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ให้อย่างนี้ลงมา แล้วก็ให้หมุนตรงนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ย แล้วข้างเมื่อกี้ก็เหมือนเมื่อค่ะก็อันนี้ก็เหมือนข้างเมื่อกี้เลย ให้หมุนกลับไปนะครับ เนี่ย นะครับ ได้มาละทุกคน เนี่ยผมได้มาละทุกคน เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว shockwave นะครับ แล้วก็เสียบไว้ตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยมันมีสองรูนะครับ ผมว่าเสียบรูนี้ดีกว่า นะครับ เราไปบนหุ่นก็เสียบรูนี้กันนะครับ เอาล่ะทุกคนเป็นไงครับสำหรับรีวิว Shockwave นะครับนะ ก็ถือว่าผมเนี่ยครับ ก็แบบว่า ผมเนี่ย ก็ไม่ได้ขาดอะไรไปนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอ ผมขอเอาเอาการกดไลค์ก็ประมาณสิบไลค์นะครับ ถ้าไม่ถึงสิบไลค์ก็จะไม่ได้เห็นการรีวิว Transformer อีกนะครับนะ ถ้าไม่ถึงสิบไลค์ นะครับนะ ถ้าไม่ถึงสิบไลค์ ก็จะไม่ได้เห็นตัว Transformer อีก นะครับนะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นการรีวิว Transformer นะครับนะ ก็ อย่าลืมกด subscribe ไปนะครับอย่าก็แปลว่ากดติดตามนะครับ ก็คือแบบว่าเนี่ยครับก็แบบว่าเออ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เวลาผมทำคลิปใหม่เนี่ยท่านผู้ชมก็จะไม่ได้พลาด ก็จะไม่พลาดคลิปของผมนะฮะ และท่านผู้ชมก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับนะ เอาอะ ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Do you feel cold and lost in desperation? You build up hope, but failure's all you've known. Remember all the sadness and frustration, and let it go. Let it go.